อ่ะเริ่มเลยค่ะอยากให้พูดถึงคอนเสิร์ตเป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็วันนี้นะครับ William Est WE Magnetic FANCON วันแรกนะครับผม Day 1 นะครับก็มาถึงสักทีวันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนรอคอยไม่ใช่แค่แบบกลุ่มแฟนคลับ แต่ก็เป็นแบบพวกเราเองเหมือนกันนะครับผมก็
ใช่ครับ
ดีใจครับที่ ถึงวันนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็ฝึกซ้อมมาอย่างหนักมากๆเพราะว่าด้วยความที่เราเนี่ย list เพลงมาอย่างดีมากๆเพราะเราชอบทุกเพลงที่เราอยู่ใน fan con ครั้งเนี้ยเราชอบหมดเลย
อืม
แล้วก็มันถึงวันที่แบบว่าวันนี้จะได้ปลดปล่อยสักทีแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม
วันนี้จะมีแต่เพลงรักหรือเปล่า
ก็ มีหลาย ๆ แนวครับมีหลาย ๆ แนว
เรียกว่าครบรสกลมกล่อมแล้วกัน
ใช่
จากการเลือก line up เพลงนี่ใครเป็นคนเลือก
ทั้งคู่ครับ
จริงๆก็ช่วยกันครับเหมือนเราจะ list มาก่อนว่าแบบภาพรวมเราอยากให้เป็นประมาณไหนเราอยากใส่เพลงอะไรลงไปบ้างแล้วเราก็มาดูกันว่าเราจับลงอะไรลงไปใน part ไหนแล้วมันจะรู้สึกว่ามัน flow มากที่สุด
ใช่
จริงๆเราสองคนต้องคุยกันยังไงบ้างเพราะแต่ละคนชอบคนละแนวเพลง
อย่าง
จริงๆดูเหมือนคนละแนวความชอบคนละสไตล์แต่ว่า พอมาถึงเรื่องเพลงเราชอบเพลงที่ไม่ได้ต่างกันเยอะขนาดนั้น
ใช่เพราะว่าจริงๆเนี่ยในผมจะนั่งรถเอสบ่อยมากอะไรเงี้ยแล้วก็เวลาแบบเชื่อ มันฮือมันก็ ไม่ก็เราก็เกิดเพราะ
เราเล่าไงเราเล่าเราเล่าไง
ใช่ แล้ว แล้วพอเราเปิดบลูทูธอย่างเงี้ยเราก็เปิดเพลงที่แบบว่าอยู่ใน
ครับ
playlist เราอย่างเงี้ยมันดันตรงกันแล้วแบบบางเพลงแบบเยสรู้จักแต่ว่าไม่รู้ชื่อเพลงก็เอามาอยู่ใน แฟนคอนครั้งนี้ครั้งนี้
ครับ
มันมีเพลงไหนเป็นเพลงพิเศษที่แบบเราอยากให้เขาร้องบ้างไหมวิลเลียม
นี่มาแบบเงียบๆมีแน่นอนมีแน่นอน
เห็นไหมเขาบอกแล้วพี่นุ้ยบอกแล้วไง นี่เราก็เต็มที่
มันก็ต้องมีอยู่แล้วเพลงที่แบบว่าคนอื่นอาจจะคิดแบบมีเพลงนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็อาจจะมีก็ได้อะไรเงี้ย
ใช่ ก็แฟนๆก็เดากันไปตามนั้นนะครับผมแต่ว่าจริงๆเราก็แบบอะไรที่เขาเดาอยู่รู้อยู่แล้วเราก็ไม่อยากจะเอามาใส่เท่าไหร่
มีดาว
เดี๋ยวมันจะไม่เซอร์ไพรส์
อ่ะจริงๆมีเนี่ยมีเพลงอยากเขาร้องบ้างไหมที่เราเลือกมา
มีคือเมื่อก่อนเนี่ยเราฟังเพลงนี้แบบจาก original ใช่ไหมเรารู้สึกว่าถ้าเพลงเนี้ย ผมกับพีเอสร้องด้วยกันอะมันน่าจะเป็นอีก color หนึ่งแล้วก็แบบคงจะไม่ค่อยได้ยินจากที่ไหนอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ยินแล้วใช่
ไม่เราบอกเขายังไงอะ ว่าแบบเราอยากให้เขาร้องเพลงนี้กับเรา
ก็ตอนนั้นเหมือนก็นั่งรถแหละครับ แบบเดิมเลยแล้วก็นั่งรถแล้วก็เปิดเพลงเพลงมัน run มาอะไรเงี้ยบอกเวียสว่าเออเพลงเนี้ยเอาเข้า
อ่า
fan con ไหม
อ่า
เพราะรู้สึกว่าชอบแล้วชอบเหมือนกันเลยอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า concept ก็เท่ดีแล้วก็เลยเห็นภาพเหมือนกันแล้วก็ตกลงป้องใจ
ตรงใจ
ตกลงปลงใจ
ตกลงใจเลยเหรอ ตกลงใจเลยเหรอ
ใจตรงกันหรือตกลงตรงใจ
ไม่น้อง น้องภาษาไทยไม่แข็งแรง
ตก
ใจตรงกันแต่อย่างภาษาอังกฤษก็ได้นะพี่ก็ไม่รู้
ตก ใจ ใจตรงกันว่าจะเอาเพลงนี้
อ่า
ใช่
ชอบเหมือนเขาเหรอคะ ชอบเหมือนกัน
ก็ไม่ต่างกันเยอะแต่ว่ามันก็จะมีบางเพลงที่เราอ่ะฟังกันมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยถ้าแบบเรามีโอกาสเราจะเอามาใช้แน่นอนอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ถึงเวลาแล้ว
ใช่
ไม่ต่างกันเยอะถ้าเกิดเขา high note เราปีนตามเขาทันไหมเอส
โอ้โห
อะไรนะครับ
ไม่ต่างกันเยอะเวลาถ้าเกิดเขา high note เราตามเขาทันไหม
ถ้าท่อนไหนเป็น bridge สูงมากก็โซโล่ไปเลยครับ
ไม่แปลว่าคุณไม่แปลว่าไม่เคยดู
หมายถึงพี่เอโซโล่ไปเลย
ไม่เคยดู LOL
ยังไง
วันนี้มีไหม
วันนี้มีไหมแบบ LOL มีไหม
วันนี้มีไหม
มีไหม
เขาประสานเสียงกับผมขึ้นไปข้างบนนะครับ บอกไปเลยว่า
ก็มีเขาช่วยนี่แหละเออ
อ่า
ก็เรียกไปด้วยกัน
ใช
อ่า
ซึ่งวันนี้มีไหมก็ต้องรอดูเพราะอีก
่
อยาก
นิดเดียวเอง
อยากรู้เทคนิคที่เขาช่วยช่วยยังไง
หาช่องหาช่อง
หาช่องครับ
หาช่อง
มีหลายช่องครับ
เออ
แล้วอยากเอสอยากเห็นวิลเลียมในโชว์ไงมีจะบอกไหมว่าเราอยากเห็น
แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยอยาก
น้องโชว์แบบนี้
จริงๆเขาชอบอะไรผมก็ชอบหมดแหละ
เออ ชอบโชว์
แกล้งยกไปอย่างนั้นหน่อย
ชอบโชว์
ไม่ ไม่มีที่เอชอบแล้วอยากให้วิลเลียมทำบ้างเหรอ
จริงๆเขาทำมาหลายสไตล์แล้วผมรู้สึกว่าแค่เป็นอะไรใหม่ๆเนี่ยเราก็อยากดูหมดแหละเพราะว่าผมรู้สึกว่าจริงๆไม่ว่าเพลงจะเป็นสไตล์ไหนอะมันก็เข้า
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วความชอบของเขาก็คือจะเป็นพวกแบบเพลงแบบ ยุคแบบ Gen Y อะไรอย่างเงี้ยยุคแบบ เก่าๆหน่อยซึ่งมันก็เป็นเพลงที่ผมชอบเหมือนกัน
ถ้าเป็นเก่าๆมาฝั่งนู้นนะ
ของเรา
มองเลย
ได้
ไปนู่น ฟังเลยไปนู่นน้องบอกเลยไปนู่น
เห็นอะไรเหรอ
เอาเหรอ
แล้วไม่มีและใน
เอาเหรอ
part ของแต่ละคน part เดี่ยวล่ะ
มีไหมมี part เดียว
part เดี่ยว
part เดี่ยว
มี part เดี่ยวแน่นอนครับ
part เดี่ยวมีอยู่แล้วครับแต่ว่าก็ เป็นเพลงที่ คิดว่าแสดงความเป็นตัวเองมากที่สุดแล้วก็อยากจะ
อืม
ทำอะไรมากที่สุดก็จะออกมาในเพลงโชว์เดี่ยวนั่นเองใช่ครับใช่
ไม่แต่จะเป็นแบบล็อกไหมอ่ะเพราะว่าแบบ
ที่ผ่านมาเราค่อนข้างเป็นน้อง
เออ วิลเลียมจะเห็น
อาจจะโหนตัวมันก็ได้
อื
ลองดูอะไรเงี้ยอาจจะปีนมาตั้งแต่แบบ
ม
main stage ไป
อืม
mini stage อะไรเงี้ย
แล้วเป็นคนไทย
หรืออาจจะเป็นสไปเดอร์แมนไต่กำแพงออกมาก็ได้
แป๊บนึงนะ ถามว่าเป็นแนวเพลงล็อกหรือเปล่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเพลง
เป็นคนไทยไงเป็นคนไทย
ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย ต้องรอติดตาม
เพลง
เราติดตามจ้า
อาจจะเป็นเพลงร็อกไหมอ่ะก็ต้องรอติดตาม
เออ
อีกไม่กี่อึดใจเท่านั้นอีกแป๊บเดียวเท่านั้น
ใช่
คาด
ใช่
หวังเอสและคำตอบโชว์เดี่ยวของเรา
อะไรนะครับ ก็อีกแบบหนึ่งก็ได้เห็นแล้ว
อ่า
งั้นพี่ถามตั้งแต่
มันต้องเป็นลูกทุ่งแน่เลยคนเปลี่ยนชุดแล้วมันจะต้องแบบ
spoil ไม่
คือถ้าอยากรู้อ่ะก็ต้องซื้อบัตร live streaming มาดูเพราะว่าตอนนี้เรายังขายบัตร live streaming อยู่
จบแล้วเหรอ
อ่า
ไม่เพราะว่าแบบพอเห็นภาพเบียร์ก็ต้องแบบติดแกมหรือเปล่าเพราะคราวที่แล้วก็ทำไว้ไงเออ
ผมติดแกรมหรอ
ถามข้างๆไม่ได้มาถามเรา
อ่ะ ถามไป
อะไรหรอ
อะไรอะ
ติดแกมไหม
ถ้าถามติดกันไหม
พี่ติดแกรมเหรอ
ใช่
โห
อ่ะได้รับกัน
ง่ายๆเลยติดแกรมที่ผมติดดิน
อ่า
อ๋ อชัดเจนอ๋อคนละ character
อ่ะ
จริงๆโชว์พีเอสเป็นยังไงบ้างของพีเอสที่เราดีไซน์
กล้าพูด จริงๆผมอ่ะตื่นเต้นมากเพราะว่าผมไม่เคยทำโชว์ที่แบบจริงจังหรือว่าแบบอะอย่างขึ้นคอนเสิร์ตเนี้ยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างไกลตัวแล้วก็รู้สึกว่าเราต้องแบบพยายามมากเพราะว่าแบบอย่างแบบรับค่าเต้น18เนี้ยผมก็ใช้เวลามากกว่าคนอื่นแล้วอะเออซึ่งผมรู้สึกว่าโอเคมันก็จะเป็นการที่เหมือนให้ทุกคนได้เห็นอะไรใหม่ๆที่ผมไม่เคยทำแล้วกัน
อืม
แต่
อ่า
ใช่แต่ก็ผสมความเป็นตัวเองลงไปด้วยอะไรเงี้ย
step ที่เรา
อ่า
แต่ step ที่เราออกมาจากห้องที่เราเต้นคู่กันเราอุ้ย step เราได้นะแขนขาไปด้วยกัน
อะไรหรอ
อันไหนนะครับ
ที่ออกมาเต้น
อันไหน
อ๋อ
อันนั้น AI AI จริงๆอ่ะคือเรานั่งอยู่เฉยๆแล้วเราก็เอา AI ไปทำให้มันแบบขยับอะไรเงี้ย
มี AI บนเวทีไหม
AI บนเวทีเหรอ
มีอะไรจริงไหม โลกนี้คือเค้ก
แล้วตอนนี้จริงไหมตอนนี้หรือไม่
อ่ะงั้นพี่ถามเรื่องแขกรับเชิญ
อะไรนะ
เอาคนเอาใครมาคนเอาคุณอยากให้เขาโชว์อะไร
ไปก่อนไปเดี๋ยวนะจะตีไม่เตรียมโจทย์เพิ่ม ไปถือว่าคนที่มา
มันเป็นเซอร์ไพรส์
เอาจริงมันก็เป็นเซอร์ไพรส์แต่ว่าบอกเลยก็ได้
เออบอกเลย
ก็ต่างคนต่างเชิญกันมาหมายถึงว่า
อ๋อยืมกัน
ผมก็เชิญวิลเลียมมา
อ่า
อ๋อเพราะว่าแล้วไปบอกทำไมเนี่ย ผมก็เชิญพี่เอสมาเหมือนกัน
ทำไมถึงเลือกเชิญค่ะ
ก็เพราะว่าเขาอยากให้เราเชิญคนที่เราอยากให้มา เราก็คิดถึงใครไม่ออกแล้ว
ก็เลยเชิญวิลเลียม
ใช่
วิลเลียมก็เลยเชิญเอสก็เลยคอนเสิร์ตที่มีอยู่สองคน
ใช่ก็วิลเลียม
มันยังบอกไม่ได้ไง
ไม่มันถึงเป็นคำว่าวี
ว่าใน part ของเต้นน่ะเราสองคน skill เป็นยังไงบ้างจาก L L แล้วคนวันเนี้ย
อุ้ยเยอะกว่าเดิมเยอะ
คาดหวัง
อันนี้ใครบอก
คือมันชนจับตามอง
ไม่อันนี้พูดจริง เพราะว่ามันเกิด คือ LL เนี่ยจนตอนเนี้ยเวลาก็ผ่านสักพัก และช่วงเวลานั้นตั้งแต่ตอนเนี้ยเขาก็ซ้อมเต้นกันบ่อย มันก็ต้องเกิดการ develop กันบ้าง ซึ่งตอนเนี้ยคือคุณเอสเขาเป็น main dance นะครับ ไม่อยากจะโม้ยนะ
โมแล้วโมแล้วไม่ทันแล้ว โมแล้วเลย
จริงๆพี่เอสเป็นไงครับมันขนาดนั้นมาแขนขามันไปพร้อมกัน
ไม่ปกติเราไม่ขยับเลย ปกติเราไม่ขยับเลยขยับแค่ปากอย่างเดียว แต่ว่า ปกติแต่ว่าเนี่ยครั้งเนี้ยเราขยับเยอะขึ้นคนก็เลยแบบ เนี่ยพอน้องเห็นผมขยับเยอะอะไรเงี้ยก็แบบอุ้ยเซอร์ไพรส์แล้วอะไรเงี้ย
เดี๋ยวนะ L L เราทำไว้ถึงมากเลยนะทำถุงไว้นะพออันนี้
L เราแบบ อาเทียบว่าเป็นประมาณครึ่งหนึ่งของวันนี้แล้วกัน
จริงเหรอ
คืออ๋อโอเค
วิลเลียมยังไม่รู้เลยว่าทำอะไร
เราเก็บเป็นความลับกัน
เรารับได้คะแนน
เรา ไม่เราเม็ดกัน
ไม่ต่างคือเอาจริงอ่ะคือต่างโชว์เดียวอ่ะสมมติแบบผมจะซ้อมใช่ไหมอ่ะเอสออกไปก่อน
ให้ออกไปเลย
เม็ดต้องเม็ด
เขากลัวผมห่วงไง
แต่เราต้องโชว์คู่กันนะ
เนี่ยวันนี้เดี๋ยวจะโชว์คู่กันครั้งแรก
เดี๋ยวนะ
เซอร์ไพรส์
เมื่อกี้บอกว่าพอเขากลัวเราห่วงเขาแซ่บขนาดนี้เลยเหรอ
ยังไง
ที่เพราะแบบเขาส่งเขาก็จะถอดเสื้อโชว์
โอ้โห
ฉัน
อุ้ย เอาแล้ว
ใช่
ไม่ชอบการย้ำเลยอ่ะ
digital footprint
ใช่นาทีที่ 48 ก่อนถึงนาทีที่ 50
ไม่ผมจะโชว์นาทีที่ อ่ะคอนเริ่ม5 โมงใช่ไหมครับ จะโชว์ตอนประมาณ ตี 2
อ่ะไม่เป็นไรน้องโชว์ที่สองพวกพี่
ไม่เป็นไร
คือไม่ใช่จับตามอง
อันนี้ไม่โชว์อันนี้คือโชว์เดี่ยวคือของจริงคือเดี่ยวอะ คือไม่มีใครอยู่แล้วคือเดี่ยวเลย
เดียวเลย
ตีสอง
ยังไงล่ะยังไงล่ะไอ้ที่เรา
ที่เราเคย
สัญญาไว้แล้วมันเป็นแล้วว่า
ไม่เขาเป็นคนไม่ผิดสัญญาอยู่แล้ว ผมบอกตรงนี้เลยว่า เขามีวินัยมาก
ก็เคยสัญญา เป็นมันเป็นไม้
ไม่ตรงคำถาม
อายุเท่าไหร่ไม่แต่ว่าคือ ได้ใช่ไหมคะพอ
มันมีใช่ไหมมันมีใช่ไหมเนี่ยคนกำลังจะกด live streaming บัตรเนี่ยรอ
มีโอกาสไหมอ่ะ
ผมบอกเลยว่าถ้าไม่กด live streaming คือพลาด
เอานี้ถามวิลเลียมมันอาจจะไม่เห็นภาพเพราะเราอาจจะดูแลดูตัวเองไม่ได้
เอ๊ะเราทำได้
แซ่บแค่ไหน
ตอนนี้
คือ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์
เฮ้ย เขาก็ต้องไม่ให้เขา
ยังไงยังไงประวัติศาสตร์มันต้องจารึกยังไงต่อ
ประวัติศาสตร์มันจะเลยว่าวันนี้วิลเลียมไลแคนทำอะไร
ไม่เพราะผม
อ่ะทำไม
ไม่เพราะปกติ
บอกไม่ได้ไงยังไม่เริ่ม
ถ้าถอดเสื้อ ถ้าล่าสุดจริงๆที่ถอดจริงๆก็คือตอนใน Tempo แล้วก็ห่างหายไปนาน แล้วก็จะ
กดกันเนี่ย
กำลังจะ รอลุ้นดีกว่า
เพราะใน Tempo มันไม่ค่อยชัดไงอันนี้จะชัดปะ
เห็นของจริงใช่ไหมก็ดูในจอเอา
ไม่งั้นพี่ต้องย้ำว่าบัตรแบบต้องรีบกดเลยเดี๋ยวจะเห็นชัด
ไม่งั้นคือถ้าไม่กดเนี่ย แพ้แน่นอน แพ้คนในฮอลล์แน่นอน เราจะเห็นหลังคนอื่นได้ยังไง
น้องได้ขอบคุณแฟน
ใช่
กดทางไหนกดทางไหน
กดทาง Thai Ticket Major นะครับผมตอนนี้บัตร live streaming ยังขายอยู่นะครับ
ใช่แล้วก็
ทั้ง2วันเลย
ใช่ก็ Thai Ticket Major ทั้งคู่เลยครับ แล้วก็ ตอนนี้ ก็ใกล้ยัง ใกล้แล้วก็ของแฟนๆที่อยู่ในฮอลล์ที่นี่
ครับผมทั้งคนที่มาได้และคนที่มาไม่ได้
มันโซเอา
ใช่
รวดเร็วมาก
ขอบคุณทุกคนที่แบบให้ความสนใจกันล้นหลามจนแบบบัตรโซเอาในเวลาที่เร็วมาก แล้วก็ทั้งคนที่มาได้และมาไม่ได้นะครับผมก็รับรู้ถึงแรงกำลังใจ support ทั้งหมดนะครับผมทั้งแบบทั้งในต่างประเทศแล้วก็ในไทยด้วย ก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆที่ทำให้มีวันนี้นะครับ
ใช่เพราะว่าพวกเราตั้งใจซ้อมมากจริงๆครับแบบว่า ทุกครั้งที่แบบคือเราแทบไม่มีเวลาว่างเลยเราซ้อมอย่างเดียวเราแบบทุ่มเทมากๆเพื่อคอนเสิร์ตครั้งนี้เอ้ยเพื่อ fan con ครั้งนี้ครับแล้วก็ฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราสัญญาทำเต็มที่แน่นอน
ครับผม
จะโมครับ
โอเคขอบคุณ
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ